สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับที่อาจจะมาแวะมาให้กำลังใจน้องแอดในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสี่นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนไปรับชมคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ ท่านใดนะครับที่อาจจะเป็นสมาชิกใหม่หรือว่า เพื่อนเก่านะครับเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากลองเปลี่ยนบ้านดูไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆแนวทางเมื่อคืนนี้มาแค่ มาแค่เลขเด่นกับสายรูดนะครับเมื่อคืนนี้เนาะ ลาวกาชาดผมให้สองกับหกผลที่ออกหกหนึ่งเก้ากับแปดศูนย์ดูดิหกหนึ่งก็ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับพี่ๆสามตัวก็ผิดตัวเดียวนะครับผิดเลขเก้าเลขเก้าก็เลขสองนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้เก้ากับสามนะครับผลที่ออกหนึ่งแปดแปดสามศูนย์นะครับของเราสามศูนย์ไม่มีเก้าไม่มาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามศูนย์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกติให้แปดกับเจ็ดนะครับผลที่ออกสามสามสองกับแปดสาม สามบนสามล่างเลยเน้นแปดสองนะครับออกแปดสามแต้มเดียวใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดสามนะครับผม ทำไมไม่สลับกันนะครับตองสามไปเลยเนาะแล้วให้เรามาแปดสองนะครับยังจะได้เฮอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางคืนนี้นะครับขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ ผมได้เลขสี่ แล้วก็เลขแปด สายรูดนะครับสายรูดให้เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า สามตัวแปดสี่หนึ่งนะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผม การกดไลค์เป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมได้เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามแปด สามหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะครับ สามตัวเจ็ดสามแปด นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ ผมได้เลขหกกับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หกศูนย์ หกห้า หกแปดนะครับสามตัวหกหนึ่งแปดนะครับ นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้ผมขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ